สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ท่านใดจะดูตามราศีเมษก็คือจะเกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภานะคะ ดูทั้งแบบลัคนาและราศีประกอบกันทั้งสองคลิปก็ได้ เนื่องจากเป็นการอ่านภาพรวม อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ ฟังเพื่อเป็นแนวทางกว้างๆเท่านั้นนะคะ ท่านใดต้องการคำตอบที่ชัดเจนตรงประเด็นสำหรับท่าน จะต้องดูแบบส่วนตัวเท่านั้น เพราะว่าพื้นดวงส่วนตัวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรียบร้อย สิบสอง ใบสำหรับชาวลัคนาและราศีเมษ เนื่องจากว่าไพ่ตัวตนของท่านเนี่ยได้เป็นสิบดาบ สิบดาบมันเป็นไพ่ของปัญหา ปัญหาชีวิตนะคะ แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่ปัญหาชีวิตของคุณจะจบ หรือว่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงก็ได้ คุณจะมีการตัดสินชีวิตที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าเราจะตัดสินด้วยตัวเอง หรือถูกคนอื่นพิพากษาก็ได้ แต่มันจะทำให้ทุกอย่าง มันจะทำให้สิ่งบางสิ่งบางอย่างจบลง บางท่านมีปัญหาฟ้องหย่ากับคนรักกับสามีภรรยา ปัญหาเรื้อรังคาราคาซังมานานแล้ว ได้เวลาที่มันจะต้องสะสาง บางท่านมีปัญหาที่เป็นคดีความกับเพื่อนร่วมงาน กับคู่หุ้นส่วนธุรกิจมาก่อนหน้านี้ ก็จะได้เวลาที่จะต้องจบ ทีนี้การจบของคุณมันอาจจะสร้างความเสียใจ มันอาจจะสร้างความเจ็บปวดหัวใจให้กับท่าน เสียความรู้สึกเสียกำลังใจไปบ้าง แต่เราจะต้องปล่อยวางและ ทำให้มันออกไปจากชีวิตเราให้ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ค่ะ เอ่อ อะไรที่มันไม่ใช่ช่วงเนี้ย เดือนเมษาเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนั้นจะถูกคัดกรองออกไป จะถูกดีดออกไปจากชีวิตของท่าน มันจะเหลือแต่สิ่งที่มันใช่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม บางท่านจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับบุตรบริวารลูกหลานในบ้าน อาจจะเป็นเงินก้อนโตซะด้วยซ้ำ แต่ว่าการเสียเงินนี้ จะทำให้คุณได้รับโชคตามมาทีหลัง นะคะ จะทำให้คุณได้รับโชคตามมาทีหลัง เหมือนกับว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่อลงทุนช่วยเหลือบุตรช่วยเหลือลูกหลานอะไรบางอย่าง แล้วในภายภาคหน้า ส่วนตรงเนี้ยจะหมุนย้อนกลับมาตอบแทนเรา ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เราได้รับผลกำไรอะไรบางอย่างตอบแทนกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบที่หกของคุณเป็นไพ่ที่ดีมากๆ แต่ว่าภพที่หกมันเป็นภพของ อุปสรรคปัญหา ผู้อ่านก็เลยมองว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมันจะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไป บางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบสิ้นลงแล้วจริงๆ อย่าไปยื้อนะคะ อะไรที่มันเหนือการควบคุม ควบคุมไม่ได้มันไม่ใช่ของเรา ยื้อไปมันเสียเวลาชีวิต ยื้อไปมันเหนื่อย อันนี้ผู้อ่านก็ไม่รู้อะว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้าง เพราะชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะเจอรักสามเศร้าก็ได้ตอนนี้ แล้วคุณกำลังยื้อ แล้วมันเจ็บนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ ยื้อไปก็เท่านั้น ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีธรรมชาติของมันดีกว่า บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ เพื่อไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ เราจะต้องสละ วิถีชีวิตเดิมๆออก เพื่อรับวิถีชีวิตใหม่ๆที่มันจะเข้ามา เพราะว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไพ่ใบที่เก้าของคุณเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกเหมือนกัน เป็นไพ่สิบเหรียญ มันเป็นโชคลาภอ่ะ มันเป็นโชคลาภทางด้านการเงินด้วย คุณจะได้รับทรัพย์ ได้รับเงินก้อน หรือได้รับเงินตอบแทนอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แต่ว่ามันจะตามพื้นดวงตามบริบทตามบารมีฐานะของแต่ละคนนะคะ คำว่าไม่ใช่น้อยๆก็ตามสภาพชีวิตของแต่ละท่านที่แตกต่างกัน แต่มันมีเกณฑ์ได้รับ มันขึ้นมาในภพของสุภะ ความเจริญ ความดีงามทั้งหลาย ความสุขความสำเร็จทั้งหลาย มันงอกเงยขึ้นมา มันเป็นผลตอบแทนให้กับชีวิตของคุณกลับมา หลังจากที่คุณสูญเสียไปแล้ว หลังจากที่คุณ ยอมเจ็บในการเพื่อให้มันจบปัญหาอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่าน หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องจำใจที่จะต้องออกจากงาน มีเหตุทะเลาะ มี คู่กรณี มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าเมื่อคุณยอมจบปัญหานี้ไปแล้วเนี่ย คุณกลับที่จะมีเกณฑ์ได้รับงานใหม่ หรือหน้าที่ตำแหน่งอะไรใหม่ๆ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง เป็นห้าไม้ เป็นเจ็ดไม้ เป็นสิบไม้ มันเป็นไพ่ไม้หมดเลย คุณอาจจะกำลังสูญเสียพลังงานชีวิตอยู่ในช่วงนี้ เอ่อ สามใบนี้ขึ้นมาบอกกับคุณว่าคุณกำลังที่จะได้เจอพลังงานใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆ แล้วทำให้ชีวิตคุณฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พบกระดุมพระของคุณการเงิน ให้ถ้วยออกมาน่ะ เหมือนกับว่าจะต้องมีเหตุให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับลูกหลาน บุตรหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา คุณอาจจะรู้สึกว่ามันหนัก มันหน่วง มันเหนื่อยกับการช่วยเหลือเขา คุณก็จะได้บางสิ่งบางอย่างชดเชยตอบแทนกลับมาเป็นเงิน เป็นทรัพย์ เป็นอสังหาอะไรบางอย่างก็ได้ ลาภะของคุณเป็นเจ็ดไม้เท้า จะต้องมีพลังใจในการสู้ชีวิต อย่าไปย่อท้อ อย่าไปหมดหวัง อย่าไปหมดแรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาความเครียดที่มันสะสมมา มัน มันไม่มีทางไหนนอกจากเราจะต้องหันหน้าไปสู้กับมัน มันไม่มีโอกาสให้เราต้องหลีกหนี มันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราไม่สู้กับมัน เราก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ว่ามันจะอยู่แบบนี้ต่อไป แต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้เมื่อไหร่ เราก็มีโอกาสชนะ รู้สึกว่าเหมือนคุณจำใจที่จะต้องจบปัญหาอะไรบางอย่าง แต่หลังจากจบปัญหาแล้วคุณจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาด้วยอะ แบบเนี้ยรู้สึกประมาณนั้นนะคะ บางท่านอาจจะไม่สบายใจหรือมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเขาก็ได้นะคะ พี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาไม่สบาย แต่ว่าทุกอย่างมันจะถูกตัดสินให้ชัดเจนขึ้นในช่วงเมษายนนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพบเจอกับบรรยากาศใหม่ของชีวิต ช่วงเมษายนนี้งานหนัก งานเหนื่อย งานเยอะ งานเครียด แถมไม่ลงรอยกับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานบางคนอีกบางท่านอาจจะเครียดที่บ้านโดนยึด ที่อยู่อาศัยโดนยึดหรือโดนทวงหนี้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะมีหมายเข้ามาให้คุณชำระหนี้นู่นนั่นนี่ คุณก็เลยจะเครียดไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาทันหรือเปล่า กับการที่จะต้องไปปลดหนี้ตรงนี้ หรือไปตัดดอกไปตัดอะไรก็ว่าไป แต่ว่ายังไงล่ะ ไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะคะ เอ่อ อุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลายอ่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าไพ่เขาเปิดหน้ามาแบบนี้ อุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลาย หนี้สินที่มันเป็นภาระเป็นพันธะผูกพันสัญญาอะไรบางอย่าง มันกำลังจะถูกหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ คุณจะสามารถหาเงินมาได้ทันเวลา แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าได้ไหมได้นะคะ ได้แน่นอนนะ ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ เดือนเมษายนดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปสู่ราศีเมษจะเปลี่ยนแปลงหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวเมษบ้าง ขอขยายจากไพ่ตรงนี้นะคะ โอ้ คุณได้ไพ่สิบ เอ่อ ไพ่สิบไม้ซ้ำอ่ะ เครียดเรื่องงาน งานเยอะ งานหนัก งานหน่วง <laughs> เอ่อ ผู้อ่านมองว่างานเยอะคุณพอสู้ไหวนะจริงๆแล้ว แต่ไอ้การที่ มีข้อขัดแย้งในที่ทำงานเนี่ยสิ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ นะคะ เอ่อ ได้ไพ่สิบไม้ออกมาเหมือนเดิม เดี๋ยว ขอเพิ่มอีกหน่อย ทำไมเป็นสิบไม้ ทำไมมันดูหนักจังเลย เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ได้ไพ่แปดไม้ การสื่อสาร การส่งสารอะไรบางอย่าง ก็ยังโดดเด่นไปที่เรื่องของการงานอีกนะ งานคุณจะเยอะเหรอเนี่ย งานหนัก หรือบางคนมีอารมณ์ที่อยากจะลาออกจากที่ทำงานเดิม แล้วไปหางานใหม่นะคะเนี่ย ถามว่าคุณไปได้ไหม คุณไปได้แหละ แต่ว่าสู้หนักเหมือนกันนะคะ ได้ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งไม้มันได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเจ็ดไม้เข้ามานะมันคือการต่อสู้กับอุปสรรค กว่าจะได้มาก็คือเหนื่อยอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าได้ไหมได้ ดูไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะกระจ่างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เก้าถ้วยค่ะเนี่ย มันเป็นพลังงานถ่วงดุลยังไงก็ไม่รู้ ก่อนที่จะได้รับความสุขสบายใจตรงนี้ จะต้องมีเหตุจำใจบางอย่างที่ยอมจ่ายไปก่อน ฝืนใจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะได้ในสิ่งที่คุ้มค่ากลับมา เรื่องความรักนะคะ คิดมากเรื่องความรัก เจอคนเจ้าชู้ เจอคนที่มีครอบครัวแล้ว ทำให้คุณเป็นสิบดาบนะ ทำให้คุณเจ็บ Temperance ค่ะ โอเค ขออีกแปดถ้วย ขออีกสามถ้วย เอ่อ สามไม้เท้า มีเกณฑ์ยอมจำใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อให้สิ่งนั้นจบลงและเพื่อให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นจริงๆ บางท่านอาจจะต้องจำใจห่างจากครอบครัว จำเป็นต้องเลือกงาน นะคะ จำเป็นต้องเลือกงาน จำเป็นที่จะต้อง ไกลจากบ้าน ไกลจากคนรัก เพื่อไปเริ่มต้นงานอะไรบางอย่าง เพราะมันมีไพ่ของการเริ่มต้นงาน หรืออาจจะไปเปิดสาขาอยู่ที่อื่น จะต้องไปดูแลก็ได้ นะคะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาในช่วงเดือนเมษายนนี้ มีอะไรให้ ให้ลุ้นน่ะ มีอะไรให้ลุ้นกับชีวิต วันนี้จะเจออะไร วันนี้จะเจออะไรอยู่ตลอด แต่อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงของคุณมันคือการจบสิ้นของปัญหาที่เรื้อรังนะคะ แล้วมันนำไปสู่สิ่งใหม่ที่จะสร้างชีวิตคุณให้มีความสุข ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราต้องยอมเจ็บ เราต้องยอมจ่าย เราต้องฝืนใจ ทำอะไรในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่พอทำไปแล้วยอมรับตรงนี้ได้แล้ว กลับกลายเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ นี่มีโชคลาภเข้ามานะคะ มีโชคลาภมีเงินทอง ได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เปิดสาขา ได้ขยับขยายกิจการงานต่างๆ มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น ช่วงต้นต้นเดือนอาจจะรู้สึกหนักรู้สึกหน่วง แต่ว่ากลางๆเดือนไปจะรู้สึกดี จะผ่อนคลายจะมีอะไรดีๆเข้ามา อาจจะได้รับโชคบางอย่างด้วยนะ แล้วก็อาจจะไปรู้สึกเครียดๆหรือหนักๆอีกนิดนึงในช่วงปลายเดือน เนี่ยค่ะ ราชาเหรียญมาแล้วอะ ช่วงปลายปลายเดือน เออ มันมีสามดาบเข้ามา อาจจะต้องยอมจบยอมเจ็บ มีการหักดิบในเรื่องของความรักนะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพ เครียดๆเรื่องหัวใจ เรื่องความดันเลือด การอัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศก็ได้นะ สี่ใบเนี้ย สภาพอากาศมันเปลี่ยน ภูมิอากาศมันเปลี่ยน ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ ดวงการเงินมีไหมมีนะคะ ดวงการเงินโชคลาภทางด้านการเงินมี เนี่ยค่ะ นี่คือดวงการเงินของท่านเป็นการเงินที่ดีมาก ได้เงินจากการขายรถขายบ้าน ได้เงินจากการรับเอ่อมรดกตกทอดอะไรบางอย่าง ได้เงินจากการปันผลการเวนคืนอะไรบางอย่าง หรือเงินช่วยเหลือ หรือการครบรอบครบระยะอะไรที่เป็นสัญญาทางตัวบทกฎหมาย เช่นประกันชีวิตหรืออะไร แล้วก็ได้เงินมาแบบนี้นะคะ โอเค ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ สามเหรียญค่ะ อีกสองใบนะคะ ฤาษี ว้าว แล้วก็เด็กดาบ ทุกอย่างจะต้องมีการวางแผนอย่างดีให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำอะไร ห้ามบุ่มบ่าม ห้ามใจร้อน ห้ามตัดสินใจอะไรแบบเด็กๆนะ แต่เรื่องการเงินคุณจะมีทรัพย์ มีโชคการเงินเข้ามาจริงๆ สามดาบกับสามเหรียญ แล้วก็สามไม้ ไพ่หมายเลขสาม ไพ่หมายเลขสาม หมายเลขสามคือดาวอังคาร ดาวอังคารมันเป็นดาวสู้ชีวิตนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเหมือนตรงนี้เลย เจ็ดไม้เท้าใบนี้ค่ะ กำลังสู้อยู่กับอุปสรรคปัญหานะคะ แต่สู้แล้วเป็นยังไง สู้แล้วชนะ สู้แล้วได้รางวัลชีวิต สู้แล้วคุ้มค่า มีเงินมีทอง มีความมั่นคงในชีวิต การเงินก็พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น บางท่านจะได้เดินทางบ่อยขึ้น เดินทางไกลบ่อยขึ้น ไม่รู้จะไปไหนบ้างในช่วงเมษายนนี้นะคะ เดินทางต่างจังหวัดนะ บางคนอาจจะเริ่มแล้วตั้งแต่ปลายปลายมีนานะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ไปแสวงโชค ไปขอโชคขอลาภทางไกลแบบนี้ก็เป็นไปได้ การงานก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ วิถีชีวิตจะมีความสุขความสบาย เพียงแค่ว่า ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จตรงนั้นน่ะ มันมีเหตุบางอย่างให้เราต้องฝืนใจทำในบางสิ่งเท่านั้นเอง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ